สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทม ภายใต้สโลแกนนาทมกลมเกลียว วันนี้เราจะพาท่านมาเที่ยวโคกหนองนาโมเดลของเรานะคะ ของตำบล ดอนเตยนะคะ ค่ะ รายแรกเลยนะคะ ครัวเรือนแรกคือ นางอะไรนะคะ
นางบุญโฮมสีฟ้าค่ะ
ค่ะ บ้านนางบุญโฮมสีฟ้านะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำโคกหนองนาจำนวน1ไร่นะคะ พื้นที่โคกหนองนาตรงนี้เป็นพื้นที่ หินแห่นะคะ เราจะแปลงโคกหินแห่เป็นทองคำให้ได้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาพบกับครัวเรือนเป้าหมายครัวเรือนที่2นะคะ คือน้องเมรีวงศานะคะ พื้นที่อยู่ที่บ้านโนนอุดมดีหมู่ที่6ตำบลดอนเตยนะคะ คือน้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามนะคะ ว่าน้องรู้สึกยังไงทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนะคะ โคกหนองนาโมเดลกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องเมรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือ
ก็ให้น้องพูดความรู้สึกหน่อยนะคะว่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการนี้
เพราะว่าหนูชอบทำเกษตรค่ะ ชอบเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ชอบปลูกผัก แล้วพอดีแม่ให้ที่อยู่1 ไร่กว่าๆแม่ก็เลยว่าอยากทำอะไรก็ทำหนูก็เลยปลูกลิ้นจี่ปลูกเงาะ แล้วก็เลี้ยงหมู และทีเนี้ยมันมีปัญหาคือว่ามันไม่มีน้ำแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันมีโครงการหนึ่งที่เขาจะมาช่วยเกี่ยวกับ ขยาย บริหารจัดการ
พื้นที่อ่า
ที่ดินพื้นที่ของตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าลองสมัครไหมหนูก็เลยว่าเออลองสมัครดู เพราะว่าทั้งหมู่บ้านนี้ก็มีหนูที่ว่าค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงสัตว์ปลูกผักแบบนี้นะคะ ก็เลยเข้าโครงการ
พัฒนาศูนย์เรียนรู้
ค่ะเข้าโครงการพัฒนา
โคกหนองนาโมเดล
ค่ะทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล
ค่ะ ไปหนูจะพาชมสวนดูนะคะ มีลิ้นจี่เงาะแล้วก็ลำไย
อ๋อ
ค่ะ 4,000นพ1นะคะ พันธุ์ที่ดีที่สุดในจังหวัดนครพนม หนูซื้อมาต้นละ80 บาท แค่ 2 ปี
เออ
ตอนนี้สูงกว่าหนูแล้ว
เออ
เป็น